สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาต่อกันที่วิชาการบัญชีต้นทุนสองนะคะ แต่เราจะ มาเรียนกันอยู่ที่หน่วยที่ สี่ ผลิตภัณฑ์ร่วมและผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ จะแบ่งกันอยู่ทั้งหมด หก หน่วยย่อยในหน่วยนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มหน่วยที่หนึ่งเลยค่ะ เราจะมาดูกันที่หัวข้อที่หนึ่ง ความหมายของผลิตภัณฑ์หลักและผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ ผลิตภัณฑ์หลักหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่กิจการตั้งใจและต้องการให้เป็นสินค้าหลักในการจำหน่าย มีการผลิตจำนวนมากและกำหนดราคาขายสูงกว่าผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆที่ผลิตออกมาในกระบวนการผลิตเดียวกัน อีกหัวข้อหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ร่วม หมายถึงลักษณะของกระบวนการผลิตที่ทำให้เกิดผลผลิตมากกว่าหนึ่งชนิด โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการผลิตเดียวกัน ใช้วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตร่วมกันนะคะ นักบัญชีต้นทุนจะต้องมีความเข้าใจและสามารถคำนวณต้นทุนของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง เพื่อประโยชน์ในการกำหนดราคาของสินค้า จึงควรเข้าใจลักษณะโดยทั่วไปของผลิตภัณฑ์ร่วมว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใดจัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ร่วมบ้าง นะคะ หน่วยที่สองนะคะ ความหมายของต้นทุนร่วมและต้นทุนหลังจุดแยกนะคะ ต้นทุนร่วมจะประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต และเมื่อเราผลิตเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่า จะมีการแยกสินค้าออกไปเป็นสามชนิด สินค้า A สินค้า B และสินค้า C อันนี้นะคะ จะเป็นความหมายของต้นทุนร่วม ต้นทุนร่วมก็จะประกอบด้วยเนี่ยค่ะสามตัว แล้วก็ และต้นทุนหลังจุดแยกไปอีกนี่จะมีเป็นสามชนิด เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ ขยายความเพิ่มเติมจากแผนผังเมื่อกี้นะคะ ต้นทุนร่วมหมายถึงต้นทุนการผลิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต ตั้งแต่เริ่มจนถึงจุดแยกออก จะได้ผลิตภัณฑ์มากกว่าหนึ่งชนิด แล้วก็ต้นทุนหลังจุดแยกออกหมายถึงต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้น จากการนำเอาผลิตภัณฑ์ประเภทใดประเภทหนึ่งไปผลิตต่อจนเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูป พร้อมที่จะ ขายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นทุนผลิตเพิ่ม ก็คือจากต้นทุนร่วม อันแรกนะคะที่มีการผลิตโดยใช้วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต แล้วก็แยกมาเป็นสินค้า เอ บี ซี หลังจากนั้นนำสินค้า เอ บี ซี เนี่ยค่ะไปผลิตต่อจนเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อไว้ขาย ต้นทุนที่เพิ่มตรงนั้นนะคะเขาเรียกว่าต้นทุนเพิ่มผลิต นะคะ หน่วยต่อไปหน่วยที่สามเป็นวิธีปันส่วนของต้นทุนร่วมนะคะ เรามาดูกัน วิธีที่หนึ่ง วิธีจำนวนหน่วยของผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีสูตรตามนี้นะคะ ต้นทุนร่วมที่สินค้าแต่ละชนิดได้รับการปันส่วน จะเท่ากับต้นทุนร่วมคูณจำนวนหน่วยของสินค้าแต่ละชนิด และก็หารด้วยจำนวนหน่วยรวมของสินค้าทั้งหมด นะคะ ต้นทุนร่วมของสินค้าแต่ละชนิดเท่ากับต้นทุนร่วมของเราก็คือจะประกอบไปด้วย วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต และก็คูณกับจำนวนสินค้าแต่ละชนิดที่ผลิตได้ และก็หารกับจำนวนสินค้าที่ผลิตได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างบริษัทปันปันการผลิตจำกัด มีสินค้าร่วมสามชนิดก็คือสินค้า เอ บี ซี โดยมีต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น หกหมื่นสามพัน มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สินค้าทั้งหมด เอ บี ซี จำนวนหน่วยนี้เขาให้รายละเอียดมา เสร็จแล้วเรามาทำการปันส่วนต้นทุนร่วมวิธีจำนวนหน่วยของผลิตภัณฑ์ โดยการนำสินค้า เอ บี ซี มาใส่แล้วก็จำนวนหน่วยทั้งหมดที่โจทย์ให้มานี่นะคะ มากรอก เสร็จแล้วรวมกันได้ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ปันส่วนต้นทุนนะคะ โดยการนำต้นทุน ทั้งสิ้นมาจากนี่นะคะ หมื่นจากโจทย์ให้มา เสร็จแล้วก็คูณด้วย สองร้อยยี่สิบห้า หารด้วย สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้จะมาจาก หน่วยของสินค้าแต่ละชนิดนะคะ ตัวนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วยจำนวนที่ผลิตได้ทั้งหมด นี่นะคะ จะได้เท่ากับอันนี้ อาจารย์จะตัดศูนย์ตรงนี้ออกสองตัว ตรงนี้ออกสองตัว มันก็จะเหลือเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า กับ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้คูณ คูณกัน จะได้เท่ากับต้นทุนร่วมปันส่วน จะได้เท่ากับเท่านี้นะคะ แล้วเราก็คำนวณแบบนี้ทั้งอีกทั้งสองรายการเลยเหมือนกันเลย จำนวนหน่วย หนึ่งหมื่นแปดพัน ปันส่วนโดยการใช้ต้นทุนผลิตทั้งสิ้น คูณด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ แล้วก็หารด้วยจำนวนหน่วยทั้งหมด จะได้เท่ากับเท่านี้นะคะ สินค้า C ก็เหมือนกันค่ะ ก็เอาต้นทุนที่ผลิตทั้งสิ้น คูณด้วย สินค้าที่ผลิตได้ แล้วก็หารด้วย สินค้าที่ผลิตได้ทั้งหมดนะคะจำนวนหน่วย จะได้เท่ากับอันนี้ พอเราได้ต้นทุนร่วมปันส่วนแล้วเราก็บวกกันนะคะ รวม ยอดจะได้ตรงกันกับตัวนี้เลยค่ะ การผลิตทั้งสิ้น นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาคำนวณต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วย โดยการนำจำนวนหน่วยทั้งหมดตัวนี้ หารกับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นทุนปันส่วน เราเอาต้นทุนปันส่วนตั้งนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็หารด้วย สองหมื่นสองพันห้าร้อย จะได้อยู่เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ค่ะ สินค้า B ก็เช่นกันเนาะ เราก็เอาตัวนี้ตั้ง สองห้าสองศูนย์ศูนย์ และก็หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน จะได้เท่ากับตัวนี้เช่นกันค่ะ สินค้า C ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลยเอาตัวนี้ตั้ง หกหมื่นสามพัน แล้วก็หารด้วย สี่พันห้าร้อย จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อันนี้เราก็จะได้ ต้นทุนต่อหน่วย ได้ต้นทุนร่วมปันส่วน แล้วก็ต้นทุนต่อหน่วยด้วยนะคะ หลังจากที่เราปันส่วนต้นทุนร่วมแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดทำงบกำไรขาดทุนบางส่วนจากการขายผลิตภัณฑ์นะคะ โดยการนำขายสินค้าตั้งหักด้วยต้นทุนขายจะได้กำไรขั้นต้น แล้วก็หาอัตรากำไรขั้นต้นเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ อันนี้สินค้า เอ บี ซี ก็จากโจทย์เลย <coughs> ขายสินค้าก็คือมาจากโจทย์เลยเหมือนกันนะคะ ที่โจทย์ให้ไว้ว่าสินค้า A ขายได้ เก้าพัน หน่วย ราคาต่อหน่วยก็คือ หก บาท คูณกันจะได้เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ สินค้า B ขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วย ราคาต่อหน่วยคือ สอง บาท จะได้เท่ากับ สามหมื่น สินค้า C ขายได้ สามพัน หน่วย หน่วยละ สาม บาท ก็จะได้ เก้าพัน นะคะ หากต้นทุนขาย ต้นทุนขายมาจากไหน ต้นทุนขายก็คือต้นทุนต่อหน่วยเมื่อกี้ที่เราคำนวณได้นะคะ สินค้า A เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนขายอยู่ที่ เก้าพัน เราก็เอา เก้าพัน คูณด้วย ต้นทุนต่อหน่วยก็คือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะคะ สินค้า B ก็เหมือนกัน ขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วย ราคาต่อหน่วยก็คือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ จะได้เท่ากับ หนึ่ง จะได้เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สินค้า C สามพัน หน่วย หน่วยละ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ จะได้เท่ากับ สี่พันสองร้อย แล้วเราก็เอาราคาขายสินค้าของเราหักกับต้นทุนขาย จะได้เท่ากับกำไรขั้นต้นนะคะ ตัวนี้หักกันนะคะ ลบกัน จะได้เท่ากับกำไรขั้นต้น สินค้า A กำไรขั้นต้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ สินค้า B สามหมื่น ลบ สองหมื่นหนึ่งพัน จะได้เท่ากับ เก้าพัน สินค้า C เก้าพัน ลบ สี่พันสองร้อย จะได้เท่ากับ สี่พันแปดร้อย นะคะ ทีนี้มาหาอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเราเอากำไรขั้นต้นของเราทั้งหมดที่ได้นี่นะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หารกับ ยอดขายของเราขายสินค้าได้ทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน ตัวนี้ และก็คูณด้วย หนึ่งร้อย เราจะได้อัตราเปอร์เซ็นต์เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินค้า B ก็เช่นกัน เอากำไรขั้นต้นของเราตั้ง เก้าพัน หารด้วย สามหมื่น แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินค้า C สี่พันแปดร้อย ตั้ง หารด้วย เก้าพัน แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุน ปันส่วน เสร็จแล้วก็จัดทำงบกำไรขาดทุนบางส่วนด้วยนะคะ วิธีที่สอง มูลค่าตลาดหรือมูลค่าสัมพันธ์นะคะ จะแบ่งกันออกเป็นสองวิธีก็คือวิธีมูลค่าขายณจุดแยกออก กับวิธีค่าขายสุทธิณจุดแยกออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีมูลค่าขายณจุดแยกออก เขาก็จะมีสูตรมาให้นะคะ ตัวเมื่อกี้เขาก็มีสูตร อันนี้เขาก็มีสูตรให้อีกเช่นกัน จะเป็นต้นทุนร่วมที่สินค้าแต่ละชนิดได้รับการปันส่วนจะเท่ากับต้นทุนร่วม คูณด้วยมูลค่าขายของสินค้าแต่ละชนิด แล้วก็หารมูลค่าขายรวมทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นสูตร จะมาดูตัวอย่างบริษัทปกป้องการผลิตจำกัดผลิตสินค้าสองชนิด จากกระบวนการผลิตเดียวกัน บริษัทขายสินค้าทั้งหมด เมื่อผ่านจุดแยก ต้นทุนที่เกิดขึ้นมีดังนี้ค่ะ วัตถุดิบทางตรง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ค่าแรงงานทางตรง เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ บาท และค่าใช้จ่ายในการผลิต สี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ เขาผลิตสินค้า A กับ B ได้ A ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย B ได้ เก้าพัน นะคะ ราคาต่อหน่วยก็นี่ค่ะ สิบห้า บาทกับ ยี่สิบสาม บาทนะ จากโจทย์นะคะ เรามาปันส่วนต้นทุนร่วมวิธีมูลค่าขายณจุดแยกออกนะคะ จะมีสินค้า A และ B นะคะ มูลค่าขายณจุดแยกออกนะคะ ของสินค้า A หนึ่งหมื่นแปดพัน มาจากไหน มาจากโจทย์นะคะ โจทย์ให้มาว่ามีจำนวนหน่วยที่ผลิตได้อยู่เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย คูณด้วยหน่วยละ สิบห้า บาท ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ ส่วนสินค้า B โจทย์แจ้งว่า ผลิตได้ เก้าพัน หน่วย หน่วยละ ยี่สิบสาม บาท คูณกันแล้วจะได้เท่ากับ สองแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็มาปันส่วนต้นทุนโดยการนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เป็นต้นทุนวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตจากโจทย์นะคะ รวมกันจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สามร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คือตัวนี้แหละค่ะ จากเมื่อกี้เนาะที่เราทำแล้ว จะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัวนี้ หารด้วย มูลค่าขายณจุดแยกออกรวมก็คือ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เราจะได้เท่ากับตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วปันส่วนออกมาจะได้เท่ากับ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดสี่เก้า สินค้า B ก็เหมือนกันค่ะ นำค่าใช้จ่ายรวมตั้ง หารด้วยมูลค่าณจุดแยกออกของเรา เอาคูณด้วยมูลค่าณจุดแยกออกของเรา แล้วก็หารด้วยมูลค่าณจุดแยกออกรวมนะคะ จะได้ต้นทุนปันส่วนเท่ากับ หนึ่งแสนสองพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดห้าหนึ่ง ค่ะ ที่เราก็มาทำการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือนำสินค้าจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน นี้นะคะ มาหารกับ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง จะได้เท่ากับ เจ็ดบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนำสินค้าที่ผลิตได้คือ เก้าพัน นะคะ มาหารกับตัวนี้ หนึ่งแสนสองพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดห้าหนึ่ง ค่ะ จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด บาทนะคะ ต้นทุนรวมปันส่วนนี้รวมกันได้นี้เหมือนเหมือนคล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วอะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำงบกำไรขาดทุนบางส่วนจากการผลิตสินค้า A B ตั้งเลยค่ะ ขายสินค้า ตัวนี้ก็คือมาจากตัวนี้เลย มาจากโจทย์มาจากตรงนี้นะคะ เหมือนกันสินค้า A หมื่นอ๋อสินค้า A แสนแปด สินค้า B สองแสนเจ็ดพัน หักด้วยต้นทุนตัวนี้ค่ะ หักด้วยต้นทุนของสินค้า B ตัวนี้เหมือนกัน ได้เป็นกำไรขั้นต้นนะคะ กำไรขั้นต้นก็จะได้ของสินค้า A จะได้เท่ากับ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบหกจุดห้าหนึ่ง สินค้า B จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยสามบาทจุดสี่สิบเก้า สตางค์นะคะ คูณอัตรากำไรขั้นต้น หาอัตรากำไรขั้นต้นเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะ ก็นำเอาอัตรากำไรขั้นต้นอันนี้ตั้งหารด้วยขายสินค้าได้ทั้งหมดแล้วก็คูณหนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสองตัวเลยได้เท่ากันนะคะ อันนี้หน่วยที่สี่นะคะ เป็นการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ร่วม การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ หนึ่ง บันทึกต้นทุนผลิตร่วม โดยการเดบิตงานระหว่างทำ เครดิต คุมยอดวัตถุดิบ คุมยอดค่าแรงงาน คุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิต สอง บันทึกต้นทุนผลิตเพิ่ม โดยการเดบิตสินค้า แล้วแต่เลยค่ะ สินค้า เอ บี ซี เครดิต คุมยอดวัตถุดิบ เครดิต คุมยอดค่าแรงงาน และก็เครดิต คุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ สาม การบันทึกปันส่วนต้นทุนร่วมนะคะ เราก็จะเดบิตสินค้า A B C แล้วก็เครดิตด้วยงานระหว่างทำค่ะ ต่อไปจะเป็นความหมายของผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ ผลิตภัณฑ์พลอยได้หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการผลิตโดยบังเอิญ เนื่องจากกระบวนการผลิตของสินค้าผลิตหลัก โดยปกติจะมีปริมาณน้อยและมีมูลค่า ของผลิตภัณฑ์พลอยได้จะต่ำกว่าผลิตภัณฑ์หลักมากนะคะ อันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายคือการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ การคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ แล้วก็การบันทึกบัญชีจะมีอยู่สองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่ง ไม่แบ่งสรรปันส่วนต้นทุนร่วมให้กับ ผลิตภัณฑ์พลอยได้ สอง แบ่งสรรปันส่วนต้นทุนร่วมให้เป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์พลอยได้ กรณีที่หนึ่ง ไม่แบ่งสรรปันส่วนต้นทุนร่วมให้เป็น ผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ กรณีที่ไม่ปันส่วน ต้นทุนร่วมที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตจะแบ่งสรรปันส่วนเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ร่วมเท่านั้นจะไม่คิดต้นทุนของผลิตภัณฑ์พลอยได้เข้าไปด้วยนะคะ กรณีผลิตภัณฑ์พลอยได้ขายได้ทันทีณจุดแยกออก การคำนวณนะคะ มูลค่าขายสุทธิของผลิตภัณฑ์พลอยได้จะเท่ากับราคาขายของผลิตภัณฑ์พลอยได้หักกับค่าใช้จ่ายในการขาย อันนี้เอาราคาขายลบค่าใช้จ่ายในการขายได้เลยไม่ต้องคิดต้นทุนนะคะ มาดูการบันทึกบัญชีกันนะคะ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พลอยได้ ขายได้ทันทีณจุดแยกออกนะคะ กรณีไม่มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร กับกรณีมีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ วันที่เกิดผลิตภัณฑ์จะไม่มีการบันทึกบัญชีเลย เพราะว่าเราจะไม่คิดต้นทุนของสินค้าตัวนี้ วันที่ขาย กรณีที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เขาจะบันทึกไว้เป็นเดบิต เงินสดเครดิตรายได้จากการ ขายผลิตภัณฑ์พลอยได้ กรณีที่สอง กรณีมีค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันค่ะ ก็เดบิตเงินสดเครดิตรายได้จากการขาย หัวข้อที่สาม จ่ายค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร กรณีไม่มีค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องบันทึกรายการค่ะ แต่ว่ากรณีที่มีค่าใช้จ่ายเราก็จะ เดบิต รายได้จากการขายแล้วก็เครดิตเงินสดออกนะคะ เราจะไม่ได้บันทึกเป็นเดบิตค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ แต่เราจะลบตัวรายได้ของ ผลิตภัณฑ์พลอยได้ออกนะคะ สี่ ปิดรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์พลอยได้ โดยการเดบิตรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์พลอยได้ แล้วก็เครดิตเข้ากำไรขาดทุนค่ะ กรณีมีค่าใช้จ่ายก็เช่นกันค่ะ เดบิตรายได้จากการขาย แล้วก็เครดิตเข้ากำไรขาดทุนนะคะ จะเป็นการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ พลอยได้ขายได้ทันทีณจุดแยกออกนะคะ ส่วนหัวข้อที่สอง แบ่งสรรปันส่วนต้นทุนร่วมให้เป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์พลอยได้ วิธีนี้ผลิตภัณฑ์พลอยได้จะคำนวณต้นทุนผลิตร่วมที่เกิดขึ้นเข้าเป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์ โดยใช้วิธีมูลค่าตลาดหรือวิธีมูลค่าของต้นทุนย้อนหลัง ซึ่งใช้วิธีประมาณมูลค่าของผลิตภัณฑ์พลอยได้แสดงตามสูตรนี้เลยนะคะ มูลค่าของผลิตภัณฑ์พลอยได้จะเท่ากับต้นทุนผลิตร่วมปันส่วนบวกด้วยต้นทุนจ่ายเพิ่ม และก็บวกด้วยค่าใช้จ่ายในการขาย บวกด้วยกำไรที่ต้องการนะคะ การคำนวณต้นทุนผลิตร่วมที่ปันส่วนของผลิตภัณฑ์พลอยได้จะคำนวณย้อนหลัง แสดงสูตรตามนี้นะคะ ต้นทุนผลิตร่วมปันส่วนเท่ากับมูลค่าขายของผลิตภัณฑ์พลอยได้ หักด้วยต้นทุนจ่ายเพิ่ม หักด้วยค่าใช้จ่ายในการขาย และก็หักกำไรที่ต้องการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของปันส่วนต้นทุนร่วมให้กับต้นทุนผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ สมมุติผลิตภัณฑ์พลอยได้ มีจำนวนอยู่ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วย กิจการนำไปผลิตต่อโดยจ่ายต้นทุนผลิตเพิ่ม ห้าร้อย บาท ราคาขายต่อหน่วย สิบ บาท มีค่าใช้จ่ายในการขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ปริมาณกำไรที่ต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีต้นทุนผลิตร่วมอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาคำนวณโดยการตั้งต้นทุนร่วมปันส่วนตามสูตรเลยนะคะ มูลค่าขายผลิตภัณฑ์พลอยได้ หักต้นทุนจ่ายเพิ่ม หักค่าใช้จ่ายในการขาย หักกำไรที่ต้องการค่ะ จากโจทย์เลยค่ะ ตัวนี้จำนวนมีผลิตภัณฑ์พลอยได้มีอยู่จำนวนเท่านี้ ราคาต่อหน่วย สิบ บาทนะคะ คูณกันจะได้เท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท หักต้นทุนจ่ายเพิ่ม ห้าร้อย นี่ค่ะ หักค่าใช้จ่ายในการขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หักกำไรที่ต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ตั้งจะได้เท่ากับเท่านี้ และเมื่อคำนวณแล้วต้นทุนร่วมปันส่วนจะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะจบกระบวนการปันส่วนต้นทุนร่วมให้เป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ สรุปผลิตภัณฑ์หลักหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่กิจการตั้งใจต้องการให้เป็นสินค้าหลักในการจำหน่าย มีการผลิตจำนวนมาก และกำหนดราคาสูงกว่าผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นที่ผลิตออกมาในกระบวนผลิตในกระบวนการผลิตเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ร่วม หมายถึงลักษณะของกระบวนการผลิตที่ทำให้เกิดผลผลิตมากกว่าหนึ่งชนิด โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการผลิตเดียวกัน ใช้วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตร่วมกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ และทีนี้มาเป็นส่วนของต้นทุน ต้นทุนร่วมหมายถึง ต้นทุนการผลิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดแยกออก จะได้ผลิตภัณฑ์มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ ต้นทุนหลังจุดแยกออกหมายถึงต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการนำเอาผลิตภัณฑ์ประเภทใดประเภทหนึ่งไปผลิตต่อจนเป็นสินค้าสำเร็จรูปพร้อมที่จะขาย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นทุนผลิตเพิ่มเติม ต้นทุนหลังจุดแยกออกจะเท่ากับต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจุดแยกออกจนกระทั่งผลิตเสร็จ และก็วิธีการปันส่วนต้นทุนนะคะที่นิยมก็คือมีสองวิธี วิธีจำนวนหน่วยของผลิตภัณฑ์และวิธีมูลค่าตลาดหรือมูลค่าสัมพันธ์นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์พลอยได้หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการผลิตโดยบังเอิญเนื่องจากกระบวนการผลิตของผลิตภัณฑ์หลัก โดยปกติจะมีปริมาณน้อยและมีมูลค่าต่ำ การคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์พลอยได้ และการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พลอยได้มีสองกรณี แบบไม่ปันสรรไม่แบ่งสรรปันส่วนกับแบบแบบแบ่งสรรปันส่วนนะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้าย การคำนวณหามูลค่าขายสุทธิของผลิตภัณฑ์พลอยได้ และบันทึกบัญชีไว้ในงบกำไรขาดทุนนะคะ จะแบ่งเป็นสามรูปแบบก็คือแสดงรายได้จากการขาย รายได้อื่นๆ และเป็นไปตามรายการหักต้นทุนขายของผลิตภัณฑ์หลักนะคะ นี่ก็จะจบหน่วยที่สี่นะคะ ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ร่วม แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลอยได้ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปแล้วให้นักศึกษาลองไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ลองทดสอบการคำนวณดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็บทนี้ก็สวัสดีค่ะ